สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเออีกเช่นเคยนะลูก ในวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย เราจะเรียนด้วยกัน2หัวข้อนะลูกนะคะ หัวข้อแรก การมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย หัวข้อที่2 การมีส่วนร่วมในโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะลูก เราจะต้องมารู้ตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ก่อนนะคะ ตัวชี้วัดก็คือ นักเรียนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและทำกิจกรรมในครอบครัวและโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตย อันนี้คือตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะลูก เรามาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนเลยนะลูกว่า วันนี้เราจะขึ้นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของคนในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องมารู้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตยกันก่อนนะคะ ประชาธิปไตย ความหมายของคำว่าประชาธิปไตยก็คือ การปกครองที่ยอมรับฟังความคิดเห็นที่มีเหตุผลของสมาชิกส่วนใหญ่เป็นหลัก แต่เราจะต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกส่วนน้อยด้วย อันนี้คือความหมายของคำว่าประชาธิปไตย นักเรียนมาดูนะลูกว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีกระบวนการประชาธิปไตยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยอย่างไรบ้าง มาดูต่อนะลูก ประชาธิปไตยในชีวิตประจำวันของเรานะลูก เราจะแบ่งออกเป็นด้วยกัน 4 ข้อ มาดูข้อที่ 1 กันนะลูก ข้อที่ 1 การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็หมายความว่าคนในครอบครัวจะต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะลูก อย่างตัวอย่างในภาพนะคะ ข้อที่ 2 ประชาธิปไตยในชีวิตประจำวันก็คือ เราจะต้องเคารพต่อกันทั้งกายวาจาและใจ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเรา หรือคนที่อยู่ที่บ้าน หรือคนที่อยู่ที่โรงเรียนเป็นต้น เราจะต้องเคารพนะคะ ซึ่งกันและกัน อันนี้คือประชาธิปไตยในชีวิตประจำวันของเรานะลูก เรามาดูข้อที่ 3 กันต่อนะลูก ข้อที่ 3 การปฏิบัติตามระเบียบของสังคมนะลูก เรามาดูตัวอย่างในภาพกันนะคะ ก็คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน นักเรียนจะต้องมาเข้าแถวให้ตรงตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะลูก อันนี้คือการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคมนะลูกเรามาดูข้อที่ 4 กันต่อนะลูก ข้อที่ 4 ก็คือช่วยกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม อย่างเช่นเด็กๆช่วยกันทำความสะอาดบริเวณหมู่บ้าน อันนี้ก็จะช่วยทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยสะอาดน่าอยู่นะลูก อันนี้คือประชาธิปไตยในชีวิตประจำวันนะลูกมาดูกันต่อนะคะ ครอบครัวและโรงเรียนถือเป็นสังคมพื้นฐานที่เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้อื่น ดังนั้นการปลูกฝังประชาธิปไตยที่ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันให้กับเด็กจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการให้เด็กได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมประชาธิปไตยทั้งในครอบครัวและในโรงเรียน เรามาดูนะลูกว่าการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของคนในครอบครัวเนี้ยนะคะ เราแบ่งออกเป็นด้วยกันกี่หัวข้อนะลูก การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย เมื่อเราอยู่ร่วมกันกับคนในครอบครัวแล้ว สมาชิกทุกคนควรทำกิจกรรมร่วมกัน แต่เราจะต้องยึดหลักประชาธิปไตยดังนี้นะลูก มาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในครอบครัว เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่นตัวอย่างในภาพนะลูก คุณแม่ก็มีหน้าที่ทำอาหารให้คนในครอบครัวได้รับประทาน รูปภาพที่ 2 ลูกก็มีหน้าที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน งานอะไรก็ได้ที่ลูกสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำ อย่างเช่น ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน แต่สมาชิกทุกคนในครอบครัวจะต้องร่วมกันทำงาน อันนี้คือการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในครอบครัวที่เราทำกิจกรรมร่วมกันลูก มาดูข้อที่ 2 ต่อนะลูก ข้อที่ 2 การมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และการรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัว ก็หมายความว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยควรมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุผล และควรรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกคนอื่นด้วยนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะลูก เด็กๆมาดูตัวอย่างในภาพนะลูกนะคะ ตัวอย่างในภาพนี้ก็คือนะคะ วันหยุดนี้พวกเราจะไปเที่ยวไหนกันดี อันนี้คุณพ่อถามคนในครอบครัวนะลูก แม่ตอบว่าแม่อยากไปซื้อของที่ตลาดน้ำ ส่วนลูกสาวก็บอกว่าหนูอยากไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ ลูกชายก็บอกว่าผมอยากไปดูการแสดงช้างที่สวนสัตว์ครับ เด็กๆเห็นไหมว่านะคะในภาพนี้นะคะเป็นการแสดงความคิดเห็นร่วมกัน โดยใช้เหตุผลเข้ามานะลูก เราเรียกว่ากระบวนการประชาธิปไตยนั่นเองคุณครูจะสรุปหลักการของกระบวนการประชาธิปไตยที่สำคัญให้เด็กๆฟังนะลูกเรามาดูนะคะว่าหลักการของกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมีกี่ข้อนะลูก หลักการของขบวนการประชาธิปไตยที่สำคัญนะลูกเด็กๆจำไว้นะคะ ข้อแรก เราจะต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่เป็นหลัก อันนี้คือหลักประชาธิปไตยนะลูก ข้อที่2เราจะต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่แล้วนะคะ ความคิดเห็นนั้นจะต้องมีเหตุผลนะคะ ข้อที่3เราจะต้องเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะลูก อันนี้คือหัวใจหลักสำคัญของขบวนการประชาธิปไตยนะลูก เมื่อนักเรียนมารู้หลักของขบวนการประชาธิปไตยแล้วนะคะ นักเรียนมาดูว่าประโยชน์ของการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมของครอบครัวเนี้ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะลูก ประโยชน์ของการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการทำกิจกรรมของคนในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย เรามาดูประโยชน์ข้อที่1กันนะลูก ประโยชน์ข้อที่1คือสมาชิกในครอบครัวเนี้ยจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ข้อที่2สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ข้อที่3เกิดการยอมรับและเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น อันนี้คือประโยชน์ของการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมของคนในครอบครัวตามหลักประชาธิปไตย มีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยในครอบครัว คุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังนะลูกนะว่าการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยก็คือ การยอมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกส่วนใหญ่ในครอบครัวเป็นหลัก แต่ความคิดเห็นนั้นจะต้องมีเหตุมีผลด้วยนะลูก อันนี้คือการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยในครอบครัว นักเรียนพอเข้าใจในเนื้อหาแล้วใช่ไหมลูกนะคะ ให้นักเรียนอ่านในหนังสือนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะลูก เป็นการทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะลูกนะคะ แบบฝึกหัดเดี๋ยวเรามาทำกันในห้องนะลูกนะคะ คุณครูขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ